ทองคำตอนเนี้ยเราจะเห็นว่ามันเหวี่ยงมากเลย
อืม
นะครับคือมันขึ้น ๆ ลง ๆ ขึ้น ๆ ลง ๆ แล้วก็ยังไงของมันลงมาปุ๊บ ดีดกลับ ดีดกลับเสร็จ อ้าว ไม่ผ่านอีก ย่ออีก อย่างเงี้ย
อืม
แต่โดยรวมก็คือว่า เอาจริง ๆ ก็คือรวม ๆ มันเป็นการเล่นสั้นมากขึ้น แล้วก็สินทรัพย์เสี่ยงมันเริ่มกลับมาดูเป็นภาพที่เหมือนกับเซกซีมากขึ้นมากกว่าเดิม
อืม
มันเปรียบเทียบกันแล้วทองมันอาจจะลดค่าลดเสน่ห์มันไปบ้างหลังจากที่มันเร่งขึ้นมาเยอะ มันก็เลยทำให้ในช่วงเนี้ยถ้าเราดู Time Frame ระยะสั้นเนี่ยมันจะอาจจะหงุดหงิดนิดหนึ่ง แต่ก็จะเห็นว่าไม่ได้ถอยลงมาแบบลึกเลย
อืม อืม
แต่ถ้าเอาเป็นว่าถ้าคุณเป็นคนระยะยาวนะ สายลงทุนนิดหนึ่งถือเป็นเดือนหรือถือเป็นสัปดาห์ ผมว่าอยู่ Bias ฝั่ง Long ได้เปรียบกว่า ก็คือเป็นเน้นเป็นจังหวะในการย่อแล้ว
อืม
Long นะครับ แนวโน้มหลักมันยังเป็นขึ้น โซน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ อย่างเงี้ย เราก็เก็บนะครับ หรือลงมาแบบโซนบริเวณ สามพันสามร้อย เราก็เก็บ แล้วก็รอให้มันเบรกขึ้นไปข้างบนเลย
อืม
ก็คือโซนแนวต้านหลักมันจะเป็นโซน สามพันสี่ร้อยสี่สิบ นะ High เดิมและ
อืม
เผลอๆอาจจะมีโอกาสในการสูงกว่าไปที่ สามพันห้าร้อย ถ้าเฟดลดอัตราดอกเบี้ยได้จริง
อืม
สาม ครั้งในปีนี้
อืมอืม ย่อ long เนี่ยเข้ามาในโซนอยู่ที่ประมาณสัก เอ่อ สามสามเจ็ดห้า ถึง สามสามหกศูนย์ เนี่ย หมายความว่าถ้าหลุด สามสามหกศูนย์ นี่เรา exit ฝั่ง long ไปก่อนไหมครับ หรือว่าไงดีครับ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ขอมุมมองในฝั่งทองคำหน่อยครับ ทั้งตัว เอ่อ ตัว Gold Spot แล้วก็ในฝั่งของตัว จี โอ ด้วยนะครับ
ครับ ตัวทองคำเนี่ย ถ้าเราดูภาพรวมหลักจริงๆอ่ะของตัว Gold Spot เนี่ยมันยังเป็นขึ้นอยู่นะครับ แต่ว่าคือมันอาจจะมีความยากตรงที่ว่า อ่า เขาเรียกว่าโมเมนตัมของ Time Frame Month เลยมันเริ่มเสียนะครับ ส่วนตัว
อืม
Week เนี่ยมันพักมาแล้ว แล้วก็ Day เนี่ยมันพักเสร็จแล้วมันอยากงัด แต่มันยังงัดไม่ไหว ฉะนั้นเนี่ยทองคำตอนเนี้ยเราจะเห็นว่ามันเหวี่ยงมากเลยนะครับคือมันขึ้นๆลงๆขึ้นๆลงๆ
อืม
แล้วก็ยังไงของมันลงมาปุ๊บดีดกลับ ดีดกลับเสร็จเอาไม่ผ่านอีกย่ออีกอย่างเงี้ย
อืม
แต่โดยรวมก็คือว่าเอาจริงๆก็คือรวมๆมันเป็นการเล่นสั้นมากขึ้นนะครับ มันก็จะไปเล่นสั้นแล้วเล่นตามกรอบ
อือฮึ
channel ของแนวรับแนวต้าน ถ้ามันผ่านได้ก็ไปทีละแบบ มันไม่ผ่านมันก็จะลงมาถอยมา
อืม
แต่ถ้าเป็นสายที่เป็นผมแนะนำอย่างนี้คือเล่นเล่นสั้นๆเนี่ยคุณก็ดูเทคนิคระยะสั้นไปเลย
อืม
เพราะว่ามันมันจะแบบจะเร็วนิดนึง
อืม
มันจะตามแบบ มันจะตามไม่ทันอะ แต่ถ้าเอาเป็นว่าถ้าคุณเป็นคนระยะยาวนะ สายลงทุนนิดหนึ่งถือเป็นเดือนหรือถือเป็นสัปดาห์ ผมว่าอยู่ bias ฝั่ง long ได้เปรียบกว่า ก็คือเป็นเน้นเป็นจังหวะในการย่อแล้ว
อืม
long นะครับ แนวโน้มหลักมันยังเป็นขึ้น ทุกอย่างเป็นขึ้นแค่มันพัก อยู่ตอนเนี้ยมันพัก ก็เอาเป็นว่าแบบถอยลงมาเนี่ยทีละ step นะฮะ ถอยแบบโซน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ อย่างเงี้ย แล้วก็เก็บนะครับ หรือลงมาแบบโซนบริเวณ สามพันสามร้อย เราก็เก็บ แล้วก็รอให้มันเบรกขึ้นไปข้างบนเลย
อืม
ก็คือโซนแนวต้านหลักมันจะเป็นโซน สามพันสี่ร้อยสี่สิบ นะ ไฮเดิมและ
อืม
เผลอๆอาจจะมีโอกาสในการสูงกว่าไปที่ สามพันห้าร้อย ถ้าเฟดลดอัตราดอกเบี้ยได้จริง
อืม
สาม ครั้งในปีนี้
อืมอืม
มันก็คือ Trend ระยะยาวเนี่ยมันยังพร้อมในการขึ้นนะครับ หลายๆอย่างเองเนี่ยมัน
อืม
มันยังไม่ได้ดูแบบแย่อะไรขนาดนั้น ฉะนั้น <tsk> ยังขึ้นได้อยู่ใน ในภาพที่เป็นระยะยาว แต่ระยะสั้นเนี้ยมันจะมีความเหวี่ยงของมันในระดับหนึ่ง
อืม
เพราะว่าผมเข้าใจว่ามันก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็พอในช่วงนี้ไปมันก็เริ่มงงว่า เอ่อ จะเอายังไง เฟดจะขึ้นไม่ขึ้น ดอกเบี้ยยังไง แล้วก็สินทรัพย์เสี่ยงมันเริ่มกลับมาดูเป็นภาพที่เหมือนกับเซ็กซี่มากขึ้นมากกว่าเดิม
อืม
มาก มากกว่าเหมือน
อืม
เหมือน เหมือน เหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนดูแล้วสินทรัพย์เสี่ยงยังงงๆกันอยู่ เข้าสินทรัพย์ปลอดภัยดีกว่า
อืม
ทองมันก็เร่งขึ้นมาได้ดี
อืม
แต่พอตอนนี้ เออ ตัวอื่นมันก็อาจจะเริ่มแล้วมัน มันเปรียบเทียบกันแล้วทองมันอาจจะลดค่าลดเสน่ห์ลงไปบ้างหลังจากที่มันเร่งขึ้นมาเยอะ มันก็เลยทำให้ในช่วงเนี้ยถ้าเราดู time frame ระยะสั้นเนี่ยมันจะอาจจะหงุดหงิดนิดนึง ก็ขึ้นมาอยู่ตรงโซนบริเวณ สามพันสี่ร้อย สามพันห้าร้อย นี้ตั้งนานแล้ว แล้วก็ไม่ได้เร่งขึ้นไปต่อเลย
อืม
แต่ก็จะเห็นว่าไม่ได้ถอยลงมาแบบลึกเลยนะครับฉะนั้นถ้าเป็นภาพระยะยาวผมว่ายังก็ยังขึ้นได้อยู่
อืม อืม อืม
แต่ว่าระยะสั้นตรงนี้เราต้องเล่นสั้นมากขึ้น
อืม
ถ้าใครเล่นสั้นไม่เป็นก็รอย่อแล้วค่อยๆเก็บไปนะครับประมาณนั้นครับ
อืม ครับ อย่างงี้วางแผนยังไงใน จี โอ ดีครับ
จี โอ นะครับ ถ้าเราดูตัวของ จี โอ ยู สองห้า นะครับ ก็เนี่ยครับถอยลงมาจริงๆแนวนี้ก็จะเป็นแนวรับแรกนะครับ โซนบริเวณโซน อ่า สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ตรงนี้บวกลบเนี่ยก็จะเป็นแนวรับแรก แล้วก็แนวรับที่สองก็คือโซนบริเวณ สามพันสามร้อยหกสิบ เนี่ยนะครับตรง
อืม
ตรงกึ่งกลางของแท่งเขียวนี้ก็เป็นแนวรับเหมือนกัน ถ้าเป็นสายเล่นสั้นก็ย่อลงมารับได้ ส่วนแนวต้านถ้าเป็นคนเล่นสั้นๆมากจริงก็ไฮเดิมตรงนี้นะครับ
อืม
โซนบริเวณโซน อ่า สามพันสี่ร้อยสิบ สิบห้า ตรงนี้ แล้วก็
อืม
ไฮเดิมเลยก็คือโซนบริเวณ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บวกลบแถบๆนั้น
อือฮึ
ก็จะเป็นแนวต้านของตัวทางฝั่งของ จี โอ นะฮะ ก็เล่นก็ย่อลองนะครับ ก็ยังเป็นก็อยู่ฝั่งลองยังได้เปรียบอยู่นะฮะ
ก็ลอง
ย่อลองครับ
โอ้ โอเค ก็คือตามแผนภาพหลักของ เอ็กซ์ เอ ยู แหละครับว่าตอนนี้เนี่ยมันก็อาจจะทิศทางหลักอยู่ฝั่งขึ้นเนาะ อ่า แม้ว่าจะหมดความเซ็กซี่ไปบ้าง
ใช่
แต่มันก็มีเรื่องของการลดดอกเบี้ยขึ้นมา ซึ่งอาจจะเป็นผลบวกระยะยาวกับทองคำได้ งั้นตอนนี้ก็เน้นย่อ long ไว้ก่อน คราวนี้การ การถอยตัวที่คุณก๊อฟมองไว้ก็คือว่าถ้าย่อ long เนี่ยเข้ามาในโซนอยู่ที่ประมาณสัก เอ่อ สามสามเจ็ดห้า ถึง สามสามหกศูนย์ เนี่ย หมายความว่าถ้าหลุด สามสามหกศูนย์ นี่เรา exit ฝั่ง long ไปก่อนไหมครับ หรือว่าไงดีครับ
ถ้าหลุด สามสามห หกสิบ สาม อ่า สามสาม สามสามสี่ห้า เนี่ยนะฮะ หลุดสามสามสี่ห้า
อืม
เนี่ย เราจะ exit ไปคัดเป็นสายสั้นหน่อยแล้วกัน หรือว่าแบบต่อราคาเป็นหรือเร็วหน่อยจะ จะ exit ออกมาก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ลงใหม่รับอีกที มันคืออยู่ตรงแนวรับสำคัญมันอยู่ประมาณโซน อ่า สามพันสองร้อยแปดสิบ บวกลบแถบๆนั้นน่ะ
อืมอืม
ดูอี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันไว้นะฮะ คือถ้าเราตามนี้ก็คือดู
อืม
อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันไว้ว่าถ้ามันยังยืนได้โอเคเนี่ย ผมว่าไม่ ไม่น่ามีปัญหา สังเกตเห็นว่ารอบนี้จริงๆเนี่ย เนี่ยมันก็สามารถยืนได้ตลอดนะ แถบๆ เจ็ดสิบห้าวัน
อืม
ตอนมันจะมีบางจังหวะที่มันกระแทกหลุดลงไปบ้าง
อืม
แต่มันก็ยังยืนไหวตลอดทุกครั้งนะครับเราก็เอาเป็นว่า
อืม
คือ หนึ่ง ยืนไหวตลอดทุกครั้ง เอางี้นะฮะ ยืนไหวตลอดทุกครั้งไม่ได้หมายความว่าต้องยืนไหวตลอด แต่มันสามารถที่จะใช้เป็นกลยุทธ์ในการที่จะเทรดได้
อืม
ก็คือถ้ามันหลุดตรงโซน
อืม
สามสามสี่ห้า เนี่ย อ่ะ คุณอาจจะ เฮ้ย exit ไป แล้วคุณก็มารอรับใกล้ๆ เจ็ดสิบห้า แล้วถ้ามันหลุดไอ้
อืม
ไอ้ตรง เจ็ดสิบห้า เนี่ย มันแปลว่ามันเคยยืนได้ตลอดเลย มันก็สม เราก็ bias ว่ามันก็คงน่าจะยืนได้ต่อ แต่สมมุติว่ามันยืนไม่ได้ คุณก็ต้องคัดนะครับ ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องยั้งยืนยงไปโดยตลอด
อืมครับ
เดี๋ยวบางท่าน
<chuckles>
ฟังแล้วเข้าใจผิดนะฮะ คือเอาเป็นว่ามันสามารถใช้เป็นอีกแนวรับหนึ่ง เอาใกล้ๆพอไม่ต้องแบบไปถึงราคามันเป๊ะๆ แต่ถ้ามันหลุดจริงๆ
อืม
ยืนไม่ไหวแท่งมันเป็นแท่งสีแดงอยู่ใต้อันนี้แล้วเราก็ exit ไปอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ เราก็ต้องมีการวางกลยุทธ์ตลอดในการเทรดของเรา หรือว่าในการเลือกที่จะลงทุนของเรานะครับ ฉะนั้นก็เอาเป็นประมาณนี้ ถ้า ถ้าหลุดไปก่อนก็ อ่า exit ไประยะสั้นไปก่อนก็ได้ครับ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ